ชมมาดูเหตุการณ์นี้นะครับเป็นสาวคนหนึ่งมาร้องทนายไพศาลครับบอกว่าเอาคุณพ่อที่ป่วยเป็นอัลไซเมอร์เนี่ยไปให้ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุดูแลปรากฏว่าค่าใช้จ่ายต่อเดือนเนี่ยไม่ได้ถูกนะแล้วก็จ่ายไปเนี่ยเดือนละ สามหมื่น กว่าบาทนะครับแต่ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณพ่อก็คือผู้ดูแลที่เป็นชาวพม่าหรือว่าชาวเมียนมาเนี่ยทำร้ายคุณพ่อสารพัดเลยทั้งหักนิ้วนะกัดนิ้วนะแล้วเวลาย้ายขึ้นย้ายลงบนเตียงนะทั้งฉุดกระชากกระแทกจนถึงขั้นที่ว่าตัวลูกเนี่ยบอกว่าโอ้โหเจอแบบนี้ไม่ไหวขอเอาหลักฐานทั้งหมดเนี่ยมาร้องเรียนดำเนินการเอาผิดกับศูนย์ดูแลผู้สูงอายุแห่งนี้หน่อยครับ อ้าวตายแล้วคุณผู้ชมจ่ายเงินค่าดูแลคุณพ่อเนี่ยเดือนละ สามหมื่น กว่าบาทถามว่าถูกไหมตอบเลยว่าไม่ไม่ถูกนะฮะแต่กลายเป็นว่านี่คือบริการที่ได้รับจากศูนย์ดูแลผู้สูงอายุแห่งนี้นะครับนี่คือพฤติกรรมของคนดูแลเนี่ยตอนหลังก็ทราบว่าเป็นพนักงานชาวพม่าหรือว่าเมียนมาเนี่ยนะฮะโยนคุณพ่อขึ้นเตียงปุ๊บ
อืม
โยนแรงด้วยแล้วคนป่วยเป็นอัลไซเมอร์น่ะคือถ้าคุณคิดจะมาทำงานด้านการดูแลผู้สูงอายุน่ะต้องได้รับการอบรมมีความรู้ความเข้าใจนะครับว่าเขาจะมีอาการยังไงบ้างแต่ดูพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่ที่นี่ก่อนนะฮะทำร้ายร่างกายหักนิ้วคนไข้แล้วก็มีการกัดมีการผลักมีการฉุดกระชากจนคุณพ่อได้รับบาดเจ็บในเขียวช้ำไปทั้งตัวบอกเอาไว้กว้างๆก็แล้วกันเดี๋ยวจะหาว่าเราเนี่ยโจมตีศูนย์ดูแลผู้สูงอายุนะครับกว้างๆก็คือว่าเป็นศูนย์ดูแลผู้สูงอายุในเขตบึงกลุ่มของกรุงเทพมหานครแล้วเดี๋ยวนี้มีเยอะนะศูนย์ดูแลผู้สูงอายุแบบนี้มีไปทั่วเลยก็เลือกได้ตามฐานะของเราเลยอ่ะคุณผู้ชมจะเอาบริการแบบไหนถูกแพงขนาดไหนแต่ว่าที่นี่เนี่ยสามหมื่นกว่าไม่ได้ถือว่าถูกนะฮะคุณทยานัทครับ เป็น ลูกสาวของคุณพ่อที่ปรากฏอยู่ในคลิปเนี่ยคุณทยานัทหรือว่าคุณหุยอายุห้าสิบเก้าปีมาร้องทุกข์กับพี่ทนายไพศาลเลยบอกว่าคุณพ่ออายุอานามก็มากแล้วเจ็ดสิบเจ็ดปีป่วยเป็นอัลไซเมอร์อัลไซเมอร์เนี่ยจะต่างกับความจำเสื่อมตรงที่ว่าความจำเสื่อมเนี่ยคือหลงหลงลืมลืมครับพี่กิงอาจจะลืมเรื่องนั้นลืมเรื่องนี้ลืมชื่อคนในบ้านลืมลูกลืมหลานเป็นไปได้แต่อัลไซเมอร์เนี่ยจะรุนแรงกว่าถึงขั้นที่ว่าสูญเสียทักษะในการใช้ชีวิตอัลไซเมอร์อาจจะไปถึงขั้นที่ว่า
อืม
หยิบช้อนขึ้นมาแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าใช้ยังไง
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการดูแลผู้ป่วยกลุ่มอัลไซเมอร์ก็จะต้องมีความรู้ความเข้าใจในกลุ่มอาการของโรคด้วยปรากฏว่า ก็หวังใจว่าการที่เอาคุณพ่อเนี่ยไปอยู่ที่ศูนย์ดูแลก็จะปลอดภัยเพราะว่าเขาเป็นศูนย์ดูแลผู้สูงอายุโดยตรงดังนั้นพนักงานหรือว่าเจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการก็ต้องผ่านการอบรมมีความรู้ความเข้าใจผู้สูงอายุที่มีอาการป่วยทางร่างกายแล้วก็จิตใจเนี่ยที่มันแตกต่างกันออกไปเอาไปอยู่นานแค่ไหนหนึ่งปีกับอีกห้าเดือนค่าใช้จ่ายไม่ต่ำกว่า สามหมื่น บาทนะครับช่วงแรกไปเยี่ยมพ่อทุกสัปดาห์เป็นปกติไม่มีปัญหาอะไรแต่พอช่วงหลังเนี่ยพ่อเขาเริ่มบ่นว่าไม่อยากอยู่แล้วก็แปลกใจว่าทำไมคุณหุยเนี่ยสังเกตว่า มือประคองของคุณพ่อเนี่ยใช้ไม่ปกติมันดูเหมือนกับว่าหยิบจับอะไรก็ไม่ไหวพ่อบอกว่าเจ็บ
มันดูไม่มีแรงใช่ไหม
เออพ่อบอกว่าพอหยิบจับปุ๊บมันเจ็บมือไปหมดเลยจนกระทั่งคุณหุยได้คลิปภาพจากกล้องวงจรปิดโดยบังเอิญแล้วก็เห็นว่าผู้ดูแลชาวเมียนมาชื่อว่าสันนะฮะเป็นผู้หญิงนะทำร้ายร่างกายคุณพ่อหักนิ้วกัดนิ้วโยนพ่อขึ้นเตียงพอไปถามเจ้าของศูนย์ได้คำตอบมาว่าอ๋อสันเหรอไล่ออกไปแล้วจบ เฮ้ย
เฮ้ยมันไม่ได้นะ
เออ
นี่มันผิดตามกฎหมายนะ
ใช่เหรอจบไล่ออกไปแล้วพนักงานคนนี้ไม่ใช่คนไทยอ้าวแล้วรับมาได้ไงตอนแรกแล้วพนักงานที่รับเข้ามาทำงานเป็นผู้ดูแลผู้สูงอายุแบบนี้มีใบอนุญาตถูกต้องไหมเพราะส่วนใหญ่จะต้องผ่านการอบรมแล้วก็ได้รับการรับรองนะครับคุณหุยรู้สึกข้องใจว่าทำไมศูนย์เนี่ยรับพนักงานคนนี้เข้ามาทำงานและมีการฝึกอบรมดูแลผู้ป่วยถูกต้องหรือเปล่าอันนี้คือคำถามเพราะพนักงานคนนี้อ่านก็ไม่ออกเขียนก็ไม่ได้ทุกอย่างมันต้องเป็นเอกสารภาษาไทยทั้งหมดเนาะ
ค่ะ
เออหยูกยาต่างๆเนี่ยเป็นภาษาไทยทั้งหมดนะฮะก็ข้องใจอยู่หลายคำถามด้วยกันก็อยากจะให้ทางศูนย์ออกมาชี้แจงนะครับว่าทำไมถึงมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นฟังจากลูกสาวของคุณลุงที่ถูกทำร้ายร่างกายในศูนย์ดูแลผู้สูงอายุครับ
ได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ทันใดที่คิดเขาก็หวาดกลัวทันใดที่เขาจำได้เขาก็จะคิด เพราะมันเจ็บทันทีเขาเจ็บเขาจำได้เพราะเขาเจ็บ ไปถามเขาตอนย้ายไปศูนย์ใหม่ตอนนี้ว่าหลักฐานในเรื่องบาดแผลอะไรเนี่ยกว่าเราจะได้คลิปมาเนี่ยมันผ่านมาประมาณ เกือบสองเดือนแล้ว แล้วเขาก็ไม่ได้ทำขนาดที่ว่าจะต้องมีแผลเขาฉลาดเขาทำหักนิ้วเงี้ยเหมือนกับที่เราเขาดัดนิ้วเวลาเราลำหักแรงๆเงี้ยมันเจ็บแต่เขาจำได้แน่นอนในคลิปหักแล้วก็กัดถูกต้องกัดโยนขึ้นเตียงอย่างเงี้ย เหวี่ยงขึ้นเตียงเงี้ยแล้วก็เอา มัดมัด
พฤติกรรมที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อไปถึงมือพี่ทนายไพศาลทนายไพศาลบอกเลยว่าอันนี้ผิดกฎหมายแน่นอนฮะเข้าข่ายทำร้ายร่างกายอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับถึงแม้ว่าศูนย์เนี่ยจะเลิกจ้างพนักงานคนนี้ไปแล้วแต่ก็ยังไม่พ้นความรับผิดตามกฎหมายเพราะว่าผู้ก่อเหตุเป็นลูกจ้างของศูนย์ศูนย์ก็ต้องรับผิดชอบอยู่ดีแล้วตอนเขาก่อเหตุเนี่ยเขาก่อเหตุตอนที่เป็นลูกจ้างของศูนย์อยู่ไม่ได้ก่อเหตุตอนที่เขาถูกไล่ออกไปแล้วเพราะฉะนั้นศูนย์จะมาพูดปัดความรับผิดชอบแบบนี้ไม่ได้นะครับเบื้องต้นก็มีการประสานดรธนกฤษจิตอารีรัตน์ผู้ช่วยรัฐมนตรีสาธารณสุขไปแล้วช่วยลงพื้นที่ตรวจสอบหน่อยเท่าที่ทราบนะครับก็รู้มาว่าศูนย์นี้โดนร้องเรียนเรื่องลักษณะคล้ายกันแบบนี้หลายครั้งหลายหนแล้วถ้าตรวจสอบแล้วว่ามีความผิดจริงเนี่ย
อืม
โทษสูงสุดอาจจะถึงขั้นสั่งปิดศูนย์ดูแลผู้สูงอายุไปเลยนะ
โอ้โฮ
คืออันเนี้ยกำลังจะส่งสัญญาณไปถึงเจ้าของศูนย์นะ ถ้าคุณมีจิตใจที่เมตตาอยากจะทำงานถึงขั้นเปิดศูนย์ดูแลผู้สูงอายุแล้วรับเข้ามาเนี่ยก็แปลว่าคุณเนี่ยมีจิตใจอยากจะทำบุญส่วนหนึ่งแล้วล่ะเพราะว่างานดูแลผู้สูงอายุเนี่ยมัน
ค่ะ มันคืองานอาสาเนาะ
มันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายๆเลยอะในเมื่อเปิดแล้วมีการเก็บสตุ้งสตังค์มาตรฐานก็ต้องเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจ้างพนักงาน หรือว่าวิธีการในการดูแลผู้ป่วยรูปแบบต่างๆ แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้น่าจะผิดตั้งแต่คุณเนี่ยจ้างพนักงานที่เป็นต่างด้าวเข้ามาแล้ว ไม่ได้บอกว่าจ้างต่างชาติไม่ได้นะครับคุณผู้ชมต่างชาติถือว่าเป็นแรงงานสำคัญขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย
อืม
แต่ในบางภาคส่วนเนี่ยไม่สามารถจะจ้างกลุ่มแรงงานกลุ่มนี้มาทำงานได้
เขาจะไม่เข้าใจอะ
เออคือมันต้องเผื่อผ่านการอบรมผ่านการมีใบรับรอง แล้วเวลาทำงานเนี่ยต้องสื่อสารกับคนไข้ต้องอ่านเอกสารดูว่าเขากินยากี่โมงต้องปฏิบัติตัวยังไงแล้วถ้าอ่านไม่ออกเขียนไทยไม่ได้
อืม แล้วนี่คุณพ่อเขาก็พยายามสู้อยู่นะ เอาจริงอะ เพราะว่าเขาเจ็บไง
เออ
เวลาไปจับเขาแรงๆแบบนั้นน่ะ
คือต่อให้เป็นอัลไซเมอร์เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะใครจะมาต้มยำทำแกงยังไงก็ได้
คืออัลไซเมอร์คือเขามีความจำที่จำไม่ได้ แต่พอไปจับ
จำไม่ได้
จับ จับเขาเจ็บ เขาก็แบบเป็นอัตโนมัติของร่างกายอะ
อืม ครับ
โอ้ เห็นแล้วก็สงสารนะเป็นพ่อแม่เราอะเนาะ
เออ
เราอุตส่าห์จ้างเขาช่วยดูแล ไม่ได้ให้ดูกันฟรีๆด้วยนะคะ
อืม
อย่างน้อยๆ นอกเหนือจากจะให้ออกแล้วเนี่ย ก็ต้องประกาศให้ทุกคนได้ทราบว่ามีพฤติกรรมแบบนี้ แล้วก็ต้องเฝ้าระวังกัน
อืม
เพราะไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะไปรับสมัครดูที่บ้านใครอีกหรือเปล่า
อืม
บางทีเขามีให้ทั้งดูเด็กเล็กๆ ดูผู้สูงวัย
เออแล้วเนี่ยโดนไล่ออกบางทีคนเนี้ยเอาเอาประวัติไปเมคอะโอ้บอกว่าเคยทำงานที่นั่นที่นี่
อืม ใช่
ผู้จ้างใหม่เขาอาจจะไว้ใจให้ไปดูแลผู้สูงอายุที่บ้านก็ได้
อยากให้มีการตรวจสอบกันแบบระบบถังกลางอ่ะเอาชื่อนามสกุลใส่เข้าไป
เออ
อ๋อ คนนี้เคยมีประวัติทำร้ายร่างกาย เอาดูซิ เขาปรับพฤติกรรมได้ไหม หรือบางที่เนี่ยเขาไม่รับเลยนะคะ
อืม อืม